วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่สำคัญมากที่สุดวันหนึ่งสำหรับวงการ ไอ ที เลยนะครับ เพราะว่า Intel เนี่ยจะทำการเปิดตัว Core ในเจเนอเรชันที่ สิบสอง ให้กับคนทั่วๆไปได้ยลโฉมกันสักทีนะครับ จริงๆไอ้ Intel Gen สิบสอง เนี่ยเราก็เห็นมานานแล้วนะครับ ในข่าวหลุดข่าวลือส่วนพวก media หรือว่าสื่ออย่างเราเนี่ยก็มีโอกาสได้ทดสอบมาสักพักหนึ่งแล้วเช่นเดียวกันนะครับ พูดตรงๆเลยว่ารอบตัวผมเนี่ยมี Product เกี่ยว Intel Gen สิบสอง อยู่มากมายนะครับ แต่ว่าวันนี้ยังเอาให้ดูไม่ได้นะครับสำหรับเทปในวันนี้นะครับ ผมจะเอาข้อมูลที่ผมทราบและสิ่งที่คุณควรจะรู้ก่อนที่ Intel Gen สิบสอง จะเปิดตัวมาฝากกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณได้ดูคลิปวิดีโอในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องดู Gen สิบสอง เปิดตัวเลยก็ได้นะครับ เพราะผมมั่นใจว่าข้อมูลที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้สามารถทำให้หลายๆ คนเข้าใจได้แล้วว่า Gen สิบสอง เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ และทีนี้บางคนจะถามว่า เอ้า แล้วเรื่อง เอ็น ดี เอ ล่ะ หรือว่าไอ้กำหนดการเปิดตัว Intel เขาไม่ห้ามพูดเหรอ บอกตรงครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยช่อง Channel ต่างประเทศเขาก็มีการอธิบายไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Intel จะมาฟ้องผม อย่าฟ้องผมนะครับ ไปฟ้องช่องต่างประเทศก่อน เพราะว่าเขา on ก่อนเทปนี้อีกนะฮะ ว่าแล้วไปเข้าเรื่องกันเลย ข้อ หนึ่ง เลยนะครับสำหรับ Intel Gen สิบสอง นี้ตามสไตล์ของ Intel นะครับเขาชอบเปลี่ยนซ็อกเก็ตอยู่แล้ว ครั้งนี้ก็เปลี่ยนซ็อกเก็ตเช่นเดียวกันนะครับ จาก Gen สิบเอ็ด ที่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย เปลี่ยนมาเป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หน้าตาของตัว ซี พี ยู จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมาเป็นแนวยาวหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าบางคนจะถามว่า Heat Sink เนี่ยมันจะใส่ได้ไหมนะครับกับ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย บอกตรงว่าไม่ได้นะครับ และไม่ได้ตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ได้เพราะว่าขายึดซ็อกเก็ตรอบๆของเขาเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ สามมิลลิเมตร โอ้โห แค่ สามมิลลิเมตรนี่ถึงขั้นต้องเปลี่ยน sink เลยเหรอ ใช่และไม่ใช่นะครับ คุณลองไปดู backplate ของ Heatsink ที่คุณมีอยู่ณเวลานี้นะครับ ถ้าคุณเป็น backplate แบบ slide rule เนี่ยสามารถปรับขยาย สามารถบีบแคบได้เนี่ย คุณก็สามารถใส่ได้นะครับ ในกรณีที่มันสามารถขยายออกไปมากกว่า แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ได้ สามมิลลิเมตร คุณสามารถใช้ sink เดิมได้เลยนะครับ แต่สำหรับเจ้าที่ไม่สามารถขยับรูน็อตได้เนี่ย คุณก็อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยน backplate หรือว่าเปลี่ยนตัวขายึด heatsink ด้านบนเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยราคามันไม่ได้เพิ่มเติมเท่าไหร่ sink ที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้หลายตัวก็ไม่สามารถใช้ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าในอนาคตเขาก็จะทำขาล็อกแยกออกมาในราคาไม่กี่บาทนะครับ บางแบรนด์ถึงขั้นใจป้ำนะ ไม่ต้องซื้อใหม่ ถ้าจะเอาขาล็อก แอล จี เอ หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อย ส่งที่อยู่มาจ่ายแค่ค่าส่งก็พอ เดี๋ยวเขาจะส่งขาล็อกตัวใหม่ให้ไปนะครับ ก็ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงพิสูจน์เลยนะว่าแบรนด์ Heat Sink แบรนด์ไหนที่เขาเอาใจผู้บริโภค แบรนด์ไหนที่ใส่ใจเรื่องบริการหลังการขาย ถ้าแบรนด์ไหนเขามาขายขาล็อกแพงๆ คุณก็รู้ไปเลยแล้วกันว่าแบรนด์นั้นเขาเอาแต่เงินอย่างเดียวนะฮะ ต่อมาครับ สิ่งที่ Alder Lake หรือว่า Gen สิบสอง รองรับเนี่ย ก็จะเป็นการรองรับ Memory ประเภทใหม่นะครับ ตามข่าวหลุดและข่าวลือเลยนะครับ ความเป็นจริงก็อย่างนั้นแหละครับ Intel Alder Lake จะมาคู่กับ Memory ในแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ยังรองรับ Memory ดี ดี อาร์ สี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการ ไอ ที มาสักพักใหญ่ๆ คุณจะทราบว่าแบบนี้มันเคยมีมาแล้วนะครับ ในยุคเมนบอร์ด หนึ่งร้อย Series นะครับ หรือว่า Intel แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ อะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันก็รองรับทั้ง ดี ดี อาร์ สาม และ ดี ดี อาร์ สี่ ในช่วงยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมนบอร์ดรุ่นท็อปๆอย่างพวกตระกูล Z Series เนี่ยจะมากับ Memory ดี ดี อาร์ ห้า ส่วนเมนบอร์ดรุ่นกลางๆ หรือว่ารุ่นประหยัดเนี่ยเราอาจจะยังได้เห็น Memory แบบ ดี ดี อาร์ สี่ อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคุณมี Memory ดี ดี อาร์ สี่ อยู่นะครับ คุณอาจจะซื้อเมนบอร์ดในระดับ Mid End แล้วก็ใช้งานกับ Mem ดี ดี อาร์ สี่ ไปก่อนนะครับ ยิ่งช่วงแรกแบบนี้ ดี ดี อาร์ ห้า ตัวแรกๆ อาจจะมีค่า latency ที่สูงกว่า ดี ดี อาร์ สี่ ตัวท็อปๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะใช้ ดี ดี อาร์ ห้า จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะรอสักหน่อยนะครับ รอให้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แบบ Gen สอง หรือว่า Gen พัฒนาอะไรอย่างนี้นะครับ ยอมรับได้เลยว่า ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ย bandwidth มันสูงกว่าจริง แต่ว่าในเรื่องค่า latency เนี่ยอาจจะยังสู้ตัวของ ดี ดี อาร์ สี่ ไม่ได้ แต่ว่าจริงไม่จริงเดี๋ยววันที่ สี่ มาทดสอบให้ดูกันอีกทีนะครับ ต่อมาครับ การจัดวาง Layout ของ Core นะครับ อันนี้หลายคนน่าจะพอทราบแล้วว่าไอตัว Gen สิบสอง เนี่ยจะเป็น Processor แบบ Hybrid Hybrid ในที่นี้แตกต่างกับแบบปัจจุบันหรือแบบดั้งเดิมยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้ทั้ง Intel และ เอ เอ็ม ดี เนี่ย Processor ของเขาจะมีกี่ core ก็แล้วแต่จะ แปด core สิบหก core สามสิบสอง core หรือว่า สี่ core สอง core อะไรก็แล้วแต่นะครับ core ทุกอันเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นั่นหมายความว่า task หรือว่างานที่สำคัญและไม่สำคัญ บริโภคพลังงานมาก บริโภคพลังงานน้อย ใช้พลังการประมวลผลมากหรือน้อย ทุกอย่างมันไปใช้งานกับ core ประเภทเดียวกันทั้งหมดนะครับ ข้อดีแบบนี้มันก็มีนะครับ ก็คือ configuration มันสามารถวางได้ง่าย และก็ตัว scheduler ของ Windows ของ operating system เนี่ยไม่ต้องทำงานอะไรซับซ้อนมากมาย เพราะว่าคือมีผู้ทำงานคนเดียวโยนงานยากงานง่าย งานประหยัดงานกินไฟให้เขาไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่แบบนี้ค่า efficiency อะไรต่างๆ ก็อาจจะยังไม่สุด หรือว่า performance ก็ยังไม่สุดนะครับ ตรงนี้ Intel Gen สิบสอง เขาจะเข้ามาแก้ปัญหาด้วย Hybrid Core ของเขานะครับ ซึ่ง Intel Gen สิบสอง เนี่ยจะมี Core อีก สอง ประเภทนะครับ คือ E-Core หรือว่า Efficient Core นะฮะ แล้วก็ P-Core หรือว่า Performance Core โดย P-Core หรือว่า Performance Core เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยี Multi-Thread เหมือนเดิมนะครับ แต่ในขณะที่ E-Core หรือ Efficient Core เนี่ยมันจะไม่มี Multi Thread นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขของจำนวน core อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะออกมาแปลกประหลาดสักเล็กน้อย ก็ขอให้ทราบไว้นะครับว่ามันมีจำนวน core ที่ไม่ได้เหมือนกันอยู่ภายใต้กระดอง ซี พี ยู อันเดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้ P core กับ E core แตกต่างกันยังไง Performance Core หรือ P core นี้จะรับหน้าที่ทำงานหนักๆนะครับ อย่างเช่นการ render การตัดต่อวิดีโอแบบหนักหน่วงนะครับ หรือว่าการเล่นเกมอะไรก็ตามที่มันต้องการการประมวลผลด้วยพลังงานที่สูงนะครับ ส่วน E core เนี่ยก็จะรับหน้าที่ไอ้พวกงานต่ำๆ อย่างเช่นพวก background task ไป ให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซี พี ยู ตัวเดียวกันสามารถทำงานพร้อมกันได้ สอง รูปแบบนะครับ P core รับงานเล่นเกมหรือว่า render วิดีโอ ส่วน E core เนี่ยยังคงสามารถทำงานง่ายๆ อย่างเช่น background task พวก sync email refresh Windows update อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปทำงานใน E core ส่วน P core ก็จะทำงานแยกกันไปนะครับ ช่วยทั้งเรื่องการประหยัดพลังงาน เรื่องพลังการประมวลผล และในขณะเดียวกันสามารถทำงานพร้อมๆกันได้ด้วย นี่แหละครับที่ผมบอกเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะ เป็นอะไรที่ processor เอ็กซ์ แปดสิบหก ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็หลายๆคนต้องยอมรับนะฮะว่า Apple เนี่ยเขามาแรงด้วย processor แบบเป็นพื้นฐาน เอ อาร์ เอ็ม ของเขานะครับ ในขณะที่ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยไม่ได้มีอะไรไปต่อกรไปสู้เขาได้เลยนะครับ ไอ้นี่แหละฮะที่ผมมองว่าจะเข้ามาเปลี่ยนเกมของฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ เพราะว่าถ้าเขาสามารถทำได้ดีจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะปีนไปสู้กับ Apple เอ็ม วัน ได้อย่างง่ายๆเหมือนกันนะครับ ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพและในเรื่องของ efficiency หรือว่าการบริโภคพลังงานที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหามีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ การที่จะส่งงานให้ P core E core อะไรต่างๆเนี่ยตัว ซี พี ยู ไม่ใช่ผู้ตัดสินอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตัว Operating System หรือว่า Windows โอ เอส อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้เห็นเป็นใจด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละครับ เป็นที่มาของ Windows สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า Microsoft เขาก็เห็นเช่นเดียวกันนะครับ ว่า Processor ประเภทของ Intel Gen สิบสอง เนี่ยเป็น Processor แห่งอนาคตนะครับ เขาก็เลยออกแบบตัว Windows มารองรับแล้วนะครับ โดยที่ทาง Intel ก็บอกเองเลยนะครับว่า Intel Gen สิบสอง เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ดีกับ Windows สิบเอ็ด โดยเฉพาะนะครับ เอาไปใช้งานกับ Windows สิบ เนี่ยอาจจะประสิทธิภาพไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะ shine มันจะแบบส่องแสงออกมาได้ก็ต่อเมื่อใช้คู่กับ Windows สิบเอ็ด เท่านั้น และ Intel ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Thread Director เข้ามาทำงานคู่กับ Microsoft Windows สิบเอ็ด นะครับ ไอ้ Thread Director เนี่ยมันคือ Hardware Scheduler เลยนะครับ ที่เมื่อมันช่วยทำงานกับ Windows สิบเอ็ด แล้วเนี่ยมันจะสามารถแบ่งแยกงานได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่างานประเภทไหนควรจะไปอยู่กับ P core งานประเภทไหนควรจะไปอยู่กับ E core นะครับ ทีนี้ก็จะสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้พวก Gen สิบเอ็ด หรือว่า Gen สิบ ก่อนหน้านี้ของ ซี พี ยู Intel เนี่ยมันมีแบบนี้ไหมนะครับ มันก็ไม่ได้มี ซี พี ยู ที่เป็นไฮบริดนะครับ โครงสร้างไม่เหมือนกัน จึงอาจจะไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่กับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด นั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆนะครับ มาถึงเวลานี้เป็นการเปลี่ยนถ่ายยุคอย่างแท้จริงทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ Windows สิบเอ็ด เกิดมาคู่กับ Intel Gen สิบสอง เท่านั้น และสุดท้ายนะครับ ในเรื่อง Interface Lane ของ Intel Gen สิบสอง เนี่ยเป็นอะไรที่น่างงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทั้ง Mainboard ทั้ง ซี พี ยู อะไรต่างๆเนี่ยรองรับไปหมดเลยนะ ตั้งแต่ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ Intel ก็ถือว่าก้าวกระโดดมาไกลเหมือนกันนะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ มา gen เดียวเองไม่ใช่เหรอ ตอนนี้กลับมาเป็น ห้าจุดศูนย์ แล้วถือว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยจริงๆนะครับ หรือว่าเขาพัฒนา สี่จุดศูนย์ ไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าใน Intel Gen สิบสอง เนี่ยมีทั้ง พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ เป็นเลนตรงของ ซี พี ยู ทั้งหมด สิบหก เลนนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ไอตัว NVMe พี ซี ไอ Express เอส เอส ดี ที่รองรับเนี่ยมันยังคงเป็น Gen สี่ อยู่นะครับ และในขณะเดียวกันอีกนะครับ ตัวชิปเซ็ตมันก็ยังจะรองรับ พี ซี ไอ Express Gen สาม ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ หรือว่า สามจุดศูนย์ คู่กับ Mainboard หกร้อย Series และก็ Intel Gen สิบสอง สรุปนะครับ Intel ครั้งนี้กลับมาจริงนะครับ ตั้งแต่อยู่นิ่ง ๆ มาตั้งแต่ Gen หก นะครับ Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า อะไรมาเนี่ย คือแทบไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเลยนะครับ อัปเกรดก็แค่เพิ่ม core เท่านั้นนะครับ ประสิทธิภาพภายในเนี่ยบวกลบแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองทำให้สาวก Intel เองหลายคนก็ถึงขั้นแบบเบื่อหน่ายนะครับ แต่ว่าพอ ซี อี โอ คนใหม่เอาเข้ามาเนี่ยเขาพูดมาเลยนะว่าเวลาของ เอ เอ็ม ดี ใกล้จะหมดแล้วนะครับ และเขาบอกได้เลยว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ของ Intel ให้กลับมาเป็นผู้นำได้อีกครั้งนะครับ อันเนี้ยเขาก็เปิดโปรเจกต์แรกมาด้วย Intel Gen สิบสอง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงยกใหญ่จริงๆ เอาตรงๆเลยนะ ก็คือหลังจากทำงานมาหลายๆปีอ่ะผมไม่ได้ตื่นเต้นกับการเปิดตัว processor แบบนี้มานานมากๆแล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็รอดูกันเลยนะครับ ว่าประสิทธิภาพและผลการทดสอบมาเนี่ยมันจะเด็ดจริงหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันสำหรับการ unbox เฉยๆนะครับ ก็คือเป็นการเปิดตัวฮาร์ดแวร์ให้ดูหน้าตาเมนบอร์ดแต่ละค่ายมีอะไรน่าสนใจ ซี พี ยู หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครไม่ได้สนใจก็บอกตรงนะครับข้ามไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาหรอกฮะแต่ว่าวันที่จะเด็ดๆจริงๆเนี่ยก็คือในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเขาจะให้เราเปิดเผยผลการทดสอบนะครับ จริงๆเราก็มีการ test แล้วแหละ แต่ว่าถึงเวลานั้นผลการทดสอบจะเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมไหว้ไว้ก่อนเลยนะ ว่าถ้าใครกำลังจะซื้อ Gen สิบเอ็ด ตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับ เพราะว่า Gen สิบสอง เนี่ยเขาเด็ดจริง